ใช้มือได้ไหม
อืม
อันนี้กุ้งสุกนะจ๊ะ
อืม
กุ้งสุกนะจ๊ะ อู้ทุกคนมึง
ไม่ต้องเกรงใจกินเลย
หืม
อืม
หืมพร้อมกันอีก
ว่างๆมันแซ่บ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับเหมยลี่พาแซ่บค่ะวันนี้ก็มีน้องมากินด้วยอ่ะ
สวัสดีครับบอสสองครับผม
บ่าวสองมากินวันนี้มาทำอะไรในเมือง
วันนี้มาธุระครับ <laughs> เดี๋ยวทำงานครับ
เดี๋ยวแม่ดูคลิปนี้อยู่ต้องบอกว่ามาธุระ
ไม่แม่ไม่ดูแม่เล่นโทรศัพท์ไม่เป็น
อันที่จริงมาหาสาวแมันบอ
บอ
หยอกหยอกน้องเด้อทุกคน
มาหาผู้ชาย
ว้ายมาหาผู้ชายอันนี้เชื่ออยู่ วันนี้น้องมานะคะต้อนรับด้วยยำนะคะโคตรแซ่บยโสธรเทไปเลยไหม
แบบ ยำรวมทะเลหรือเปล่าประมาณนี้แหละ
อ่ะเทไปเลยอ่ะให้น้องสองเทอ่ะเทเทเลย
ให้ผมเทเหรอ
ครับเทไปเลย อืม
เททิ้งเหรอพี่เหมยหรือเท
ครับเทโลด ตามสบายครับ
ให้ผมเททิ้งกับว่าบอก
เอออ่ะ ไปทางนู้นก็ได้
อื้อหือ กินกับปูชัดแจ๋วมาก
กลิ่นทะเลอาหารทะเลแบบชัดมากทุกคนขออนุญาตใช้มือเลย
อันนี้กับเป็นบัวธรรมดาอันนี้เป็นบัวทะเล อันนี้
บัวน้ำจืดค่ะ
เอา ก็ตำทะเลเนาะ
บัวน้ำจืดน้ำจืด
เนี่ยข้าวโพดนี่ปลูกอยู่ข้างชายหาด
อ่ะอันนี้คืออะไร
อันนี้อะไรไข่พวงไข่ไก่เหรอ
แล้วแต่เองเลยนะตามสบายเลยค่ะพวงไข่ไก่ อ่ะ
เอ้าเนี่ย
ใส่ลงไปค่ะพวงไข่ไก่
เหมือน พวงเอ๊ะเหมือนพวงไข่เลย
ไข่ปลาเรียวเซียวนะคะ
ไข่ปลาเรียวกิว
ไข่ไข่ปลาเรียวกิวกับไข่ปลาเรียวเซียวเหมือนกันแหละ
อันนี้เม็ดหญ้า
เม็ดหญ้า
เม็ดธัญพืช
อืม
ใช่ไหมวะใช่เลย
ไข่แมงดา
ไข่แมงดา
เม็ดหญ้า ล่าสุดน้องจะมากินเม็ดหญ้ามันเหมือนเหรอ
เออรู้ เหมือนเลยธัญพืช เหมือนไอ้
ธัญพืชเลย
ธัญพืชที่มันเป็นเม็ดหญ้าที่เขาต้มกินอ่ะ โคตรเหมือนเลย
ถั่วเหลืองอ่ะ
ใช่ใช่คล้ายๆเลยแต่มันเป็นแต่มันเป็นเม็ดหญ้า
มันมันมัน อืมอ่ะ
แต่ไม่รู้ว่าใช่ไหมนะ
ไข่แมงดา มันมันหนึบหนึบ
เออเหมือนไข่
แซ่บ
คล้ายๆไข่แมงดา ฮะ
ก็มันคือไข่แมงดา
ไม่ใช่ไข่แมงดาบ้านเราอ่ะ
ก็บ้านเรานี่แหละ
เอ้าไข่แมงบ้านเราเหรอ
ไข่แมงดา ไข่แมงดาทะเล
ผมนึก นึกว่าไข่แมงดาทะเลงงพูด
ไข่แมงดาทะเลอ่ะเทเทตรงกลางเลยสองเทตรงกลางเลย
อันนี้คือ
เออ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ปึ๊บ
สรุปทั้งทะเลทั้งบนบกมารวมกันแล้วตอนนี้
ใช่ เหมือนคล้ายๆแบบยำห้าไข่ไหมทุกคนคือน่ากินมาก
เออน่ากินว่ะ
อืม เขย่าก่อน เขย่าก่อนเปิด โอเค ราดเลย ปึ๊บโอ้ อันนี้เราก็ราดน้ำยำลงไปเลยนะคะ
ทานหมดเลยไหมจ๊ะ
เอาครึ่งๆก็ได้
อือหือ
โอเค น่ากินมากครับ
ไม่หอมดีนะคำแรก
คำแรกกินสายบัวก่อนเลยเหรอ
หืม
ยังเคี้ยวก่อน
สายบัวกี่วันแล้วเนี่ยยังกรอบอยู่เลย
อืม คือเขาส่งมาทางห้องเย็นทุกคนใครที่อยากกินอ่ะ สั่งได้เลย
สายบัวยังสดอยู่เลย
อืมกรอบเลย
ถ้าถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวให้ฟังเสียง
กรอบนะ
สายบัวยังกรอบอยู่เลย
นี่นี่เอาไข่หมึกเลยอืม
อือหือ
อืมขออนุญาตนะแป๊บนึงนะ อืมสอง
เลยเลยครับพี่เหมย แต่ผมดูแล้วสดของสด
ใช่แต่คือยำเขาจะออกรสกลางๆนะคะแบบไม่ได้แบบ ไม่ได้เผ็ดมาก
น้ำยำอร่อยอ่ะ
อืม
น้ำยำถือปากผมมากเลย
ไม่ค่อยเผ็ดฮะ
เผ็ดอยู่
สองไม่ค่อยกินเผ็ดนะ
ใช่ผมไม่ค่อยชอบ
อืม
แต่กินได้
เรากินได้ อืมแซ่บ เปรี้ยวๆนัวๆไม่ค่อยเผ็ดมากอร่อยเนาะ
สด
อืม
เออว่ะพี่เหมย อร่อยนะเนี่ย
แซ่บ ใช่ อืม
สด
อร่อย อืม ชอบกินสายบัว ใส่กับหมึก
เออสายบัวอร่อย
อืม
เข้ากันเนาะ
อืม
ผมขอชิมไข่หน่อยนะ
อืม เขา บอกว่ามันคือไข่ปลาเรียวเซียว
ฮะ
ไข่ปลาเรียวเซียว
ไม่รู้จัก
หรือว่าไข่ปลาเรียวกิว
เออยูกิวรู้จัก
อืม
เรียวเตียวไม่รู้จัก ขอชิมแซลมอนหน่อยนะจ๊ะ
อืม พี่เจมอนอยู่ข้างล่าง
อือหือ
นี่กินกุ้งดีกว่า
แซลมอน แล้วบวกกับไข่แมงดาหนึบๆอ่ะ
อืม
แล้วอันนี้คือปลาอะไรเนี่ย
เดี๋ยวพี่นับไข่ดูก่อนว่ามีกี่ไข่
แล้วนี่คือปลาอะไร
ไข่ไก่หนึ่งไข่ปลาเรียวเซียวสอง ไข่ปูสาม หมึก สี่ อืมเอาสูงอ่ะ ห้าไข่หรือสี่ไข่เนี่ย หนึ่งสองสาม สี่ ห้าเออห้าไข่ อะไรของกูวะเนี่ย
อร่อยพี่ไหม
อืมกินเลย
อันนี้คือข้าวโพดที่ปลูกอยู่ข้างชายหาดนะเนี่ย
ใช่ มาได้ไงวะ
ก็
เขามีแต่ทะเลอันนี้มาข้าวโพด อืม
ข้าวโพดข้างทะเล เขาปลูกพิเศษ
อืม อันนี้น้องมาทำธุระในเมืองเลยพี่น้อง
ธุระบ่อย
ว่าแล้วอืมธุระแบบสำคัญมาก
สำคัญมาก
บอกแม่ว่ามาธุระเด้อ อืม ก็เลยแบบ ได้ชวนน้องมากินยำนะคะ เดี๋ยวจะมีดราม่าเราต้องบอกเขาไว้ก่อน
ไม่มีไม่มีดรา
บทนี้ไม่ตัดออกนะพี่ไม่ตัดออก
ไม่มีดราม่าหรอก
อืม
เอฟ ซี ผมน่ารักกันได้
อืมใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวมาบอกโอ้ยคือมาหาผู้สาวเถ่าแท้เหมยลี่มา
<laughs> กับเป็นพี่น้องกันเนาะ
เป็นพี่เป็นพี่ด้วยจ้ะ อืม อันนั้นกุ้งสดอันนี้กุ้งสุกอ่ะ
กุ้งสดสดครับผม
อืม
เบิ้งอ่ะสดอีหลี
อืม ใช้มือละ
เออ แต่น้ำยำอะรสชาติผมกินเลย
อืมกลางๆไม่ค่อยเผ็ดมาก ซดน้ำไป
ใช่ อย่าสดหลายเด้อ
อืม
อย่าสดหลายเด้อน้ำ
สำลัก
หืม
เป็นยัง
ขี้แตก
เกี่ยวไหม
เกี่ยวดิ
อ่ะอันนี้ไข่ไก่นะ
พี่เหมยลองกินสิถ้าไม่เชื่อแล้วพี่เหมยก็ไปกินน้ำตาม
บัว
ผมให้ประมาณไม่เกินหนึ่งชั่วโมง
ไม่มีไม่มีทาง
แสดงว่าท้องแข็งมาก
อืม อืม ไปเลย พี่พยายามกับพยายามแบบโกยให้เองนะเนี่ย
ใช้มือได้ไหม
อืม
อันนี้กุ้งสุกนะจ๊ะ
อืม
กุ้งสุกนะจ๊ะ อู้ทุกคนเบิ่ง
ไม่ต้องเกรงใจกินเลย
หืม
อืม
หืมพร้อมกันอีก
ว้าวมันแซ่บ
โคตรแซ่บอะ
มันมีหลายเมนูนะสองร้านเนี้ย
หมดฐานนี้สายบัวโคตรอร่อยเลยครับ
คุณดูแล้วแหละรอบเนี้ย
เอา สายบัวสด
อร่อยอร่อย
สายบัวสดมาก
พี่ก็ชอบกินสายบัวนะ เวลากินยำนะต้องใส่ไปเลยเยอะๆ
สายบัวมันยังกรอบอยู่เลย
อืม อืมมีหอยแครงด้วย คือยกทะเลมาไว้เลยอะในเนี้ยทุกคน
แต่แต่สดทุกอย่างเลยนะ
ใช่
ผมขอชิมไข่หน่อยนะ ไข่ปลา
อืมเอาเลย
ปลาหมึก ชิมอย่างเดียวขอชิมชิมคำใหญ่ๆครับ
เออ กินจนถาดจะหมดแล้วบอกว่าชิมอยู่
อืม
อุ้ยอันนี้ใหญ่มาก หมูยออุบลอีกเอาอยู่ทะเลไม่พอมีหมูยออุบล
อืมก็ ทะเลเขาเขาขุดทะเลต่อกับแม่น้ำโขงไง
อืม ถูกไง อยู่ช่องตัวเองพี่ไม่ค่อยเห็นเองพูดนะ มามาช่องพี่ทำไมเอง กี่โมงแท้
ธรรมดามันเป็น
น้องน้องพูดเก่งขึ้นนะน้องทุกคน
เป็นคนปกติเป็น
มีมีคนแซวนะ
ปกติเป็นคนพูดเก่งอยู่แล้ว
บอกอืม
แค่ไม่ค่อยพูดในกล้อง
อืม
ขี้เกียจพูดไงในกล้อง
อืม
กลัว กลัวพูดมาก
เขารู้หมดแล้วตอนเนี้ย มันชอบกินอะไรเหมือนกันหอมแขก หอมแขกก็มา
หอมแขก
อืม
ซอยน้ำตาไหลเลยนะเนี่ย นึกว่าหอมหัวใหญ่
อืมหอมแขกอร่อย วันนี้อยากไปกินอะไรบ้างเดี๋ยวพี่พาไปกิน
หมด หมดนี่ที่ไม่ชอบคือไม่ชอบปู
อ๋อเหรอ
อืม แต่แต่ยังไม่ได้กินหรอกเป็นคน
เนี่ยนะ
ใช่เป็นคนไม่ค่อยชอบปูเท่าไหร่
ไม่ชอบน้องปู
รู้ไหมทำไมถึงไม่ชอบ
อืม
ไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่ชอบเนื้อมันนะ
อืม
ไอ้กระดูกมันเยอะเลยไม่ชอบ
มันกินยากใช่ไหม
ใช่มันกินยาก
อืม
เห็นไหมหมดเนี่ยพี่เหมยกินคำเดียว
อืม
ทิ้งแล้ว
เมื่อก่อนพี่ก็ไม่ชอบ
จนเนื้อมันอร่อยอยู่
อืมแต่เนื้อมันหวาน แต่มันกินได้แบบนิดเดียวอย่างเงี้ย
ใช่ เลยไม่ชอบแบบนั้นแหละ
อันนี้ข้าวเช้าพี่นะ
โอ้โหแล้วไม่ท้องเสียเหรอ
อืม
กระเพาะทำด้วยอะไร
ถึกทนมากพี่ไม่ค่อยเป็นไรง่าย
ดีเกิน
อืม
ผมเนี่ยถ้าไม่ได้กินข้าวเนี่ยเนี่ย
เนาะ
กินเสร็จปุ๊บ
ไม่ได้เลยเนาะ
จองห้องน้ำเลย
อืมจองเมนเลยฮะ
จองห้องน้ำโอ้ใจคอกับสิเผาอย่างเดียวเลย
อ๋อ
จองเมนอย่างเดียวเลย
โทษโทษ
ยังไม่ตาย อยู่อีกนาน
อ๋อเหรอ
ใช่ขอคำเดียว
อืม ได้คำเดียวเดี๋ยวค่อยไปเริ่มต่อหลังคลิป
คำเดียว คำเดียวอีกแล้ว
อืม
คำเดียวครับผม อืม
ก็มีพี่พี่ เอฟ ซี แซวว่า
โคตรแซ่บ
น้องสองมาอยู่กล้องพี่เหมยทำไมคือล่อหล่อวะ พี่อยู่กล้องเจ้าของนี่โอ้ยเนาะ
อยากเห็นพี่เหมยกล่องผมบ่ครับ
ตามนั้นแหละ บอบอบอ ฉันจะดูเป็นคนขี้เหร่ไปเลยใช่ไหม
ไม่กล้องผมก็สวย
ก็เสือ
แค่มันดำเฉยๆ
ไม่แต่งไม่อะไรเลย
แจง
สดจริง
เดี๋ยวเอาก็เวลา
ไอโฟน เหมือนกันไหม
ไอโฟนเหมือนกัน
ของเธอจีนแดงหรือเปล่า
ไม่สิบเอ็ด
นั่นแหละ ไอโฟน จากจีนแดงหรือเปล่า
ไม่ซื้ออยู่เมืองซื้ออยู่ช็อป
อ๋อฮะ หยอกน้องเดอเซลซื่อๆว่า ไอโฟน ปลอมเนาะ อืม
เอฟ ซี เจอหน้าผมเนี่ยจำได้เลย
อืม รู้ว่าของพี่ว่าของปลอม
ของพี่กับของปลอม
เออเพราะว่า iPhone จริงๆมันต้องแบบสดต้องชัดยันรูขุมขนถูกไหม
ใช่
เอออ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปกินต่อหลังคลิปเนาะทั้งสองเนาะ
ครับ
ใครที่อยากกินนะคะทุกคนจากร้านโคตรแซ่บยโสธรนะคะยำแซ่บๆมีหลายเมนูด้วยนะคะทุกคนก็ เดี๋ยวเหมือนจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อข้างล่างนะคะส่วนใครที่ เพิ่งเข้ามาดูนะคะที่ยังไม่ติดตามทั้งสองก็ฝากเข้าไปกดติดตามน้องด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
บ่าวสองพากินฝากเอ็นดูพวกเราทั้งสองคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย